การแกะสลักใบไม้จากแตงร้านแบบวิจิตร นำแตงร้านที่ตัดแบ่งไว้ มาปาดไส้ออกจนหมด นำมีดแกะสลักมาเกาให้เป็นรูปทรงใบไม้ เฉือนเนื้อส่วนโคนของแตงร้านให้มีลักษณะคล้ายกับโคนของใบไม้ กรีดเส้นกลางใบโดยตั้งมีด เก้าสิบ องศา กรีดต่ำลงมาจากโคนใบ หนึ่ง เซนติเมตร กรีดยาวจนถึงปลายใบ เฉือนส่วนเปลือกของแตงร้านออกให้หมด โดยยกเว้นเส้นกลางใบ เฉือนเนื้อส่วนเกินของแตงร้านออกเล็กน้อย ตั้งมีด เก้าสิบ องศา กรีดจากด้านนอกเข้าไปด้านในคล้ายรูปตัว เอส กรีดเข้ามาจนเกือบถึงเส้นกลางใบ จากนั้นเซาะเนื้อระหว่างกลีบออกเล็กน้อย ในส่วนของปลายใบพื้นที่ค่อนข้างน้อย ไม่ต้องกรีดเข้ามาลึกมากนัก ในอีกด้านหนึ่งของใบทำเช่นเดียวกัน เกาตกแต่งกลีบให้มีความสวยงามขนาดเท่ากัน เอียงมีด สี่สิบห้า องศา เซาะเป็นร่องซ้ายขวาให้มีลักษณะคล้ายตัววี หนึ่งกลีบ เซาะทั้งหมดสองร่อง ตั้งมีด เก้าสิบ องศา เซาะเป็นร่องระหว่างกลีบให้มีลักษณะคล้ายฟันปลา